โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อใหม่ 28,029 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 96 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 28,029 ราย ผู้ป่วยสะสม 1,461,320 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 3,684,755 ราย เสียชีวิต 96 ราย เสียชีวิตสะสม 25,318 ราย หายป่วยกลับบ้าน 23,352 ราย หายป่วยสะสม 1,235,148 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 255,795 ราย